อันที่สองจากด้านนู้นบ้างครับ
อันที่สองจากด้าน ซ้ายมือครับ
ต่อไปนะครับ ผมขอเชิญหมายเลข 046 ปั๋มครับ และหมายเลข 091 โก้ครับ ผมขอแสดงความยินดีกับ 046 น้องปั๋มครับ
ขอเสียงปรบมือให้คุณนัทนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ต่อไปขอเชิญสุดยอดนักล่าฝัน True AF ซีซั่นที่ 5 ครับคุณนัททิวครับ